สวัสดีพี่ๆชาว ZALUTE ทุกคนนะครับ เจอกับดีโอแบบนี้แน่นอนว่ามีเรื่องดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่เราจะได้รับประทานอาหารร่วมกันได้มาร่วมพูดคุยกันนะครับผม นอกจากนี้แววๆมา <laughs> นี่ว่ากิจกรรมแน่นเอียด มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะเต็มไปหมดนี่ ใครที่ชอบลุ้นในเรื่องราวของลอตเตอรี่ต้องบอกอย่างนี้ ในงานวันที่ 12 นี้มีให้คุณได้ร่วมลุ้นกัน นี่แต่รางวัลจะเป็นอะไรนั้นอุบไว้ก่อนยังบอกไม่ได้นะครับผม นอกจากนี้ยังมีศิลปินนี่ศิลปินชื่อดังบอกอย่างนี้ก็รอติดตามได้ที่สำคัญพี่ๆตัวแทนติดบริษัททุกท่านนะฮะสามารถพาลูกทีมมาร่วมงานในวันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพื่อที่จะได้สร้างทีมให้มีประสิทธิภาพต่อไป พามาทำความรู้จักแนะนำรู้จักมักจีกันไว้นะฮะเพื่ออนาคตที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ และสำหรับพี่ๆตัวแทนนะครับที่เอ๊ะฉันไม่รู้จะทำอะไรยังไงกันดีนะฉันก็โพสต์คอนเทนต์ไม่เก่งหรืออะไรอย่างที่เราบอกในคลิปที่แล้วไปนะครับผมว่าเรามีเรื่องราวของระบบหลังบ้านนะที่จะช่วยสอนทุกท่านนะครับผมว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดอยากรู้เรื่องไหนเข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับเรื่องของการตลาดเรื่องของการยิง ad การทำคอนเทนต์อะไรใดๆก็ตามแต่เรามีสอนให้นะครับ และสำหรับพี่ๆตัวแทนคนไหนนะครับที่แบบโหช่วงนี้กำลังเปิดตลาดเลยกำลังคึกคักเลยกับการแบบเริ่มเปิดเพจของตัวเองนะครับผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเช่นเดียวกันนะครับผมกับเพจไหนไฟแรงเวอร์นี่ ใครที่แบบโอ้กำลังคุกรุ่นแบบนี้นะครับผมเอาให้เดือดเอาให้มันเลยนะครับผมกับเพจของพี่ๆตัวแทนเองนะฮะเพจไหนที่มีคอนเทนต์สม่ำเสมอเพจไหนที่มี engagement ดีมีคอนเทนต์ที่ยอดเยี่ยมนะครับผมพวกเราชาว ZALUTE พร้อมช่วยสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราจะช่วย boost post ให้นี่รางวัลรวมมูลค่ากว่า 5,000 บาทเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกนะครับผมพี่ๆตัวแทนก็ถ้ามีเพจแล้วก็เตรียมคอนเทนต์แล้วก็โพสต์ลงเพจได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะเริ่มยังไงดีจะเขียนคอนเทนต์อะไรยังไงนะฮะแน่นอน ZALUTE เราไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วนะครับผมระบบหลังบ้านเรามีการให้ความรู้กันอย่างเต็มที่นะครับใครอยากรู้เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์เองหรือว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดการยิง ad อะไรก็ตามแต่นะฮะเราพร้อมช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะครับผมก็ลองไปดูในระบบหลังบ้านของเราได้นะครับ และเหมือนเช่นเคยนะครับผมทุกวันพุธเราก็จะมีห้อง Zoom Meeting นะครับผมกับมาดามแป้งแล้วก็พี่ไบรท์นะฮะเข้ามาพูดคุยเข้ามาไขทุกข้อสงสัยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าพี่ๆตัวแทนก็สามารถพาลูกทีมเข้ามาฟังกันได้นะครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างทีมนี่แล้วบอกอย่างนี้นะครับผมเรียกว่าช่วยกันบิวช่วยกันตามกันไปนะฮะเพื่อให้เครือข่ายของทุกท่านได้แข็งแรงแล้วก็ยิ่งใหญ่ต่อไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาเจอกันได้ในทุกวันพุธนะครับผมมาดามแป้งแล้วก็พี่ไบรท์รอพูดคุยกับทุกคนอยู่นะครับผม สำหรับอัลบั้มภาพในแฟนเพจ ZALUTE ของเรานะครับผมตอนนี้เริ่มมีพี่ๆหลายท่านนะครับผมได้รับการติดต่อจากการที่ไปโพสต์ช่องทางติดต่อไว้ใต้ภาพแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้โพสต์ช่องทางติดต่อจังหวะนี้ครับผมรีบไปแปะกันให้ไวเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสนะครับในการตามหาลูกทีมตามหาใครที่สนใจหรือว่าเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของเรานั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่เจอเข้าไปดูในเพจ ZALUTE นะครับหารูปของเราให้เจอนะครับในโพสต์ที่เป็นรูปของพี่พัฒน์กับพี่จุ๊มจิ้มนั่นเองนะครับกดเข้าไปต่อเข้าไปข้างในมันจะเป็นอัลบั้มภาพนะครับก็ค่อยๆไล่ดูทีละภาพเจอภาพตัวเองคอมเมนต์ช่องทางติดต่อทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม และแน่นอนในแฟนเพจของ ZALUTE ของเรานะครับก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันอยู่เช่นเคยนะครับอย่างกิจกรรมรูปคู่ ZALUTECERA ภาพปังโดนใจนี่ก็ยังอยู่นะครับผมยังสามารถร่วมสนุกกันได้นะฮะแต่บอกก่อนว่าอย่าช้านะเพราะว่ากิจกรรมนี้เรามีเรื่องของการรับคะแนนโหวตนี่ยิ่งส่งมาก่อนก็มีโอกาสในการรับคะแนนโหวตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมกติกานั้นแสนง่ายครับเพียงแค่ถ่ายรูปคู่ของคุณนะครับผมกับผลิตภัณฑ์ ZALUTECERA ของเราเนี่ยแหละนะฮะเอาให้ปังเอาให้เท่เอาให้สวยเอาให้หล่อเอายังไงก็ได้ขอให้โดนใจนี่จากนั้นก็โพสต์ขึ้น Facebook ของคุณนะครับเปิดเป็นสาธารณะด้วยพร้อมกับใส่ #ZALUTECERA ภาพปังโดนใจแล้วก็ #ZALUTE นั่นเองนะครับผมเข้ามาร่วมสนุกกันเพราะรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10,000 บาทรอคุณอยู่นี่ใช้คำว่าทุกคนสามารถร่วมสนุกได้ก็เพราะว่าอะไรพี่ๆตัวแทนติดบริษัทเองก็ร่วมสนุกได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ารีบไปร่วมสนุกกันของรางวัลมากมายรออยู่นะครับ เอาล่ะวันนี้มีเรื่องที่มาฝากกันประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ตามถ้าดูอยู่อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของ ZALUTE ของเราไว้ด้วยนะครับมีข่าวสารอะไรมาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนั่นเองพี่ๆทุกท่านจะได้มีข่าวสารแล้วก็ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแบบนี้ที่ ZALUTE เรามีจัดมาให้ทุกท่านอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้โดขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ